ถามทั้งคู่เลยนะคะ
ครับครับ
ครับ
ก็คือคำถามข้อสองอะค่ะคนแรกที่คิดถึงตอนตื่นนอนนะคะ
ยังไม่ตอบบักต้ม เอาไปตอบ
ฮัลโหล
คนแรกที่คิดถึงตอนตื่นนอน
เอาเป็นสิ่งที่มีชีวิต
เออ
สิ่งที่มีชีวิตค่ะ
สิ่งที่มีชีวิตนะครับ
จะบอกว่าก่อนค่ำนะ
ได้หมดค่ะหนู
อืม สิ่งที่มีชีวิตที่คิดถึงตอนตื่นนอนใช่ไหมครับ
ใช่หายใจได้ด้วยนะ
หายใจได้ด้วยนะครับ
อืม
เอาคุณนุกตอบเลย
ตื่นเช้าขึ้นมา คิดถึง
อืมคิดถึงใครนะ
มา
พร้อมกันไหมล่ะ
ครับผม หนึ่งสองสาม
ข้อนี้นะครับถ้าหลังจากพี่หมิวแล้ว ขีดออกนะอย่าถามอีกแล้ว
อืม
อ๋อคุณคิดถึงผมไหมอ่ะตื่นเช้ามา อ่ะนอกจากเพื่อนๆแล้ว
โอ้
ก็คุณก็คิดถึงผมไหม
แต่ตอนตื่นนอนผมใช่ไหมตื่นขึ้นมา
ไม่นอกจากเพื่อนๆนะคุณคิดถึงผมไหม ในกลุ่มเพื่อนเราอ่ะ
อ่า ก็ในกลุ่มเพื่อนเรา
ไม่ในกลุ่มเพื่อนๆคุณคิดถึงผมหรือเปล่า
อ่า ก็คิดถึงอยู่เพราะว่าตอนเช้าตื่นมาผมจะต้องโทรถามว่าเออจะไปงานกี่โมง ไปยังไงมีรถไปไหม อ่ากินข้าวไหมอะไรแบบนี้ครับ
ผมคิดถึงคุณเหมือนกัน
เอาง่ายๆก็คิดถึงกันละเนาะอะไรอย่างนี้
ผมคิดถึงคุณเหมือนกันแหละ ผมก็